ลอตเตอรี่
จ้า
เรื่องหวยนี่สำคัญ
ใครเฮงบ้างอ่ะเมื่อวานเนี้ย
อ่ะพี่สองพาราดอกนะคะปัวจริงๆค่ะดวงแรงมาเต็มนะคะแล้วก็นี่ตามที่นางโพสต์เลยนะคะถูกทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะคะพี่สองก็คือหลักสูตรของแกไม่มีอะไรเลยเวลาแกไปร้องคอนเสิร์ต
เออ มาอีกแล้วจริงๆโอ้โห ค่ะ ซื้อมั่วๆเหรอ
ใช่มีคนมาหยิบให้นางก็ซื้อแต่พี่ไฮก็ทำแบบนี้นะ
อ่า ก็คนมันมีดวงอ่ะ
พี่ฮายอภรไม่ถูกหมดไปสองหมื่นฉันถามแล้ว
เออ
ส่วนขาประจำนะคะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดนี้ไม่ถูกเองแต่ดีใจ
ค่ะ เออใครถูกอ่ะ
เพราะว่าบอกใบ้แฟนคลับถูกไปสองตัวหลังสองสามนี่
เอาจริงเนี่ยตั้งแต่แกบอกมาเนี่ย แฟนคลับเพิ่งได้ถูกรอบนี้เหรอมั้ง
ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเจอพี่มนต์สิทธิ์ต้องถามหน่อยอ่ะพูดถึงเรื่องดวงนิดนึงนะคะมาเช็คค่ะเขาบอกว่าสามราศีอาจารย์ช้างบอกมาหลังสงกรานต์แล้วจะปังหนึ่งในนั้นมีขวัญอุสามณีปังปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะคะอ่ะราศีแรกเลยนะคะราศีกรกฎหัวเราะทำไมเธอมันอาจจะไม่ปังเรื่องรักอ่ะเออแต่ปังเรื่องงานอ่ะเขาบอกว่าการเงินเฟื่องฟูมั่งคั่งร่ำรวยปัญหาคลี่คลายดิฉันนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ จ้า เออก็ปังไงปังเออ ค่ะ การงานโดดเด่นมีชื่อเสียงก็คือราศีหนึ่งในกรกฎคือคุณแจ๊กกะลีนเอาและพึ่งใบบุญพี่สาวดีกว่า
มีชื่อเสียงนะคะ ใช่ค่ะนะคะก็ ดารานะคะพี่หนุ่มกรรชัยคดีเยอะไงจะจะรอดละคุณมิ้นท์ชลิดานะคะก็หวานกับแฟนค่ะปุ๊กลุกนี่แน่นอน
ค่ะ เออ อ่า ย้ายช่องแล้วต้องปังเนาะอ่า
ย้ายหนึ่งเออยืนหนึ่งนะคะพี่ป้องณวัฒน์ไม่รู้มีแฟนใหม่หรือเปล่าคุณก้อยรัชวินก็หวานกับพี่ตูน
น่าจะมีข่าวดีแต่งงานคุณก้อย
โอ้
เออ เออดีหมดแหละราศีนี้อ่ะ
นะคะมา ราศีต่อไปฟังให้ดีราศีธนู ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนศัตรูลดน้อยลงเออนะคะตำแหน่งการงานมีความก้าวหน้ามีโชคลาภการเสี่ยงดวงด้วยดาราราศีนี้โอ้โหพูดชื่อมาเลยเบลล่ารานีโอ้ยเรนูกำลังดังเลยนะคะ
ค่ะ อืม อ่า ใช่จ้ะ
พี่ณดูดเอ้ยณเดชน์ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะไมค์พิรัตก็โกอินเตอร์อย่างที่ทราบไปค่ะปิดท้ายราศีกุมธุรกิจคึกคักมากเป็นพิเศษการขายจะมีข่าวดีทุกอย่างจะหมุนเงินหมุนคล่องตัวมากขึ้นนะคะแล้วก็
ณเดชน์ ใช่ เออ ปังจริง ปังจริง อืม ค่ะคือเงินสะพัดอะราศีกุมอะ
ถูกต้องนะคะอ่ะคนราศีนี้ขวัญอุสามณีปังไปเลย
อืม
รักไม่เป็นไรขวัญนะคะก็ขอให้รวยละกันนะคะแล้วก็คุณแป้งออนจิลาและคุณน้องแต้วณฐพรนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นความเชื่อกันไปค่ะ
ค่ะ เออ อืม
ก็ขอให้ปังทุกดวงแหละนะคะทุกราศี
คือผ่านปีใหม่ไทยมาแล้วนะคะ หลายคนไปทำบุญไปเติมเต็มความสุขกับครอบครัวกันมาแล้วกลับมาก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้วกันนะคะ
อืม ค่ะ เฮงเฮง ค่ะ